จังหวะแลกกันไปคนละหมัดนะครับ จบจากหน้ากรอบครับ แต่ยังไม่ตรงกรอบนะครับ
วิลเลียมโยกมาครับโอ้โหบอลเกือบถึงเพื่อนครับ ไพรัตควางให้กับวรปัตรนี่ครับ มาที่จิรศิลป์กิมเซ้ง มาที่ลูคัสโบเอร่าตอนนี้ต้องถอดเนเน่ไปพักก่อนนะครับวรปัตรดึงมาขวาลูกนี้เสียบอลครับเข้าทางวิลเลียม เอาโดนอัดลูกนี้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อนะครับ บอลอยู่ที่ลูคัสให้มาที่วรปัตรจิวจรัสรงกลับมาที่ลูคัสโบเอร่า ลูคัสนี่แกคล่องนะครับลองยิงลูกนี้เบาไปครับ เอ็นทียกขึ้นมาเอาหลุดมาอีกครั้งหนึ่งวิลเลียมตบมาย้อนหลังเพื่อนไปครับ
วิลเลียมนี่ยกมือขอโทษเลยนะครับ เพื่อนเนี่ยเติมขึ้นไปแล้วครับ แต่วิลเลียมนี่ตัดสินใจที่จะมาตามสูตรครับ ตบกลับมานี่ไม่มีใครครับ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยเติมขึ้นไปแล้วอย่างตระการครับ
เกมนี่แลกกันสนุกนะครับกำลังจะผ่านครึ่งทางของครึ่งแรกแล้วนะครับ คู่แรกใน matchday ที่สิบเจ็ดนี้ครับแบล็คเพิร์ลกับ เอ็น ที วรปัตรครับ กลับมาที่ลูคัสโบเอร่าดึงจังหวะขวาลูคัสดึงซ้ายแล้วยิงโอ้โหยิงเบาไปครับจังหวะนี้ ให้เร็วเลยครับโทสปอนให้วิลเลียมลูกนี้ได้ฟาวล์ครับ
ลูกนี้ดักชัดเจนนะครับวรปรัชครับวรปรัชนี่ต้องขอโทษเลยนะครับ จังหวะสกัดถึงลูกถึงคนพอสมควรครับ วิลเลียมนี่กระชากแล้วนะครับวรปรัชนี่เข้ามานี่ไม่มีบอลเลยครับ ต้องชมทางวิลเลียมครับ กระชากหนีแล้วเรียกฟาวล์ได้ดีด้วยครับ ผู้ตัดสินก็ยังถือว่าใจดีในจังหวะนี้นะครับ ยังไม่คาดโทษครับกับทางวรปรัช
ฟรีคิกลูกนี้กดเลยครับโอ้โหวิลเลียมกดจากแดนตัวเองครับ สุดท้ายเป็นบอลของแบ็คเพอร์มาที่วรปัตรหายมาพานุพงศ์ต่อมาแล้วธนาทิพย์ยิงไปติดครับ โอ้โหกาดทองอีกครั้งหนึ่งของธนาทิพย์แสงสังครับ
ต่อบอลเนี่ยถึงหน้ากรอบเขตโทษเลยนะครับ เริ่มจากวรปัตรแล้วไหลที่พานุพงศ์ก่อนที่จะจบที่ธนาทิพย์แสงสั่งครับ แต่ยังปิดมุมดีครับทศพร เป็นรูปเกม